สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสินค้า ที่ดีมีคุณภาพเหมาะสำหรับสุขภาพ ของท่านนะครับ ทำงานมาเหนื่อยๆมากลับบ้านได้อากาศบริสุทธิ์ก็ทำให้สดชื่นนะครับ นี่คือ เครื่องฟอกอากาศอย่างดีนะครับ กรอง PM สองจุดห้า ท่านสามารถ ไว้ในห้องของท่านที่มีขนาด สามสิบถึงห้าสิบ ตารางเมตรได้ครับ ลองฟังรายละเอียดดูครับว่ามันดีอย่างไร เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะนะคะ ต้องดูแลสุขภาพกันหน่อย วันนี้เบนก็เลยมีสินค้าดีๆสำหรับคนรักสุขภาพมาแนะนำกันค่ะ และสินค้าที่เบนจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ นี่เลยค่ะ เครื่องฟอกอากาศโคลิโก้ เมื่อกดเปิดเครื่องนะคะ เครื่องก็จะเข้าสู่โหมดฟอกอากาศธรรมดาก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็สามารถปรับโหมดเป็นไอออนลบได้นะคะ เมื่อเปิดโหมดนี้นะคะ เครื่องจะปล่อยประจุไฟฟ้าที่มีค่าเป็นลบออกมานะคะ ช่วยดักจับฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กมากๆ ต่อไปนะคะก็เป็นโหมดตั้งเวลาสามารถตั้งได้ สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หก ชั่วโมง แล้วก็ แปด ชั่วโมงค่ะ ต่อไปเป็นโหมดกรองกลิ่นนะคะ เมื่อเปิดโหมดนี้เนี่ยพัดลมจะทำงานหนักขึ้น เพื่อที่จะสามารถกรองกลิ่นได้อย่างรวดเร็วค่ะ และเมนูสุดท้ายนะคะจะเป็นโหมด Sleep หรือว่าโหมดนอนหลับนั่นเองค่ะ เมื่อเราเปิดโหมดนี้เนี่ยเครื่องจะทำงานเงียบมากๆ ไม่รบกวนการนอนหลับของเราแน่นอนค่ะ ในกล่องเนี่ยจะแถมรีโมทคอนโทรลมาให้ด้วยนะคะสำหรับควบคุมการทำงานในระยะไกล สะดวกมากๆเลยนะคะ เครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นใหม่ เราพัฒนาให้ช่องรับอากาศเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อการกรองอากาศที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของไส้กรองกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวแผ่นกรองอากาศเนี่ยจะกรองด้วยกันถึง สี่ ขั้นตอนเลยทีเดียวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือ Activated Carbon Pre-filter ค่ะ สามารถกรองฝุ่นละอองขนาดใหญ่และขนสัตว์ได้ ขั้นตอนที่ สอง ก็คือ Activated Carbon Filter ค่ะ สามารถกรองฝุ่นละอองได้เล็กกว่า PM สองจุดห้า เล็กถึง ศูนย์จุดสาม พี เอ็ม เลยทีเดียวค่ะ และยังสามารถกรองสารเคมีได้อีกด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ สาม คือ Antibacteria Filter ค่ะ ชั้นนี้นะคะจะสามารถกรองเชื้อโรค เชื้อไวรัส เชื้อราได้ค่ะ และชั้นสุดท้ายนะคะก็คือ Formaldehyde Band Filter ค่ะ ชั้นนี้นะคะจะเป็นชั้นที่สามารถกรองกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้นั่นเองค่ะ สินค้าดีๆแบบนี้ไม่มีติดบ้านไม่ได้แล้วนะคะ ส่วนคลิปหน้าเบนจะมาแนะนำอะไรอีกฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ จากลิงก์ที่ผมส่งมาให้แล้วกดด้านล่างนี้เลยนะครับ กดด้านล่างปั๊บท่านก็ใส่นะครับ ที่อยู่ของท่านพร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้อง ใส่ Gmail นะครับ อย่าลืมบันทึกหลัง Gmail ด้วย แล้วกดสั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อแล้วก็ท่านสามารถเห็นช่องทางการชำระเงินได้หลายช่อง มีบัตรนะครับ บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็ mobile banking นะครับ True Money แล้วก็เก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ หรือว่า Counter Service นะครับ แล้วอย่าลืมท่านก๊อปปี้ใบสั่งซื้อมาให้ผมครับ เผื่อสินค้าเกิดล่าช้าอะไรผมสามารถตามให้ท่านได้นะครับ สินค้าคุณภาพอย่างนี้นะครับ รับประกันโดย Youpik จาก Lazada ขอบคุณมากครับ